มากันทุกคนพี่อุ่นจะพาชมบ้านพูลวิลล่าห้วยใหญ่พัทยานะคะ
เลยจ้า
ว่าจะหรูหราน่าซื้อน่าลงทุนขนาดไหนนะคะทุกคนที่นี่จัดเต็มเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์นี่เกรดดีเลยค่ะทุกคนไม่มีที่ไหนค่ะเพราะเจ้าของเลือกเองกับมือค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำกับใครนะคะราคาเริ่มต้นแค่ 6.9 ล้านเองค่ะทุกคนเนื้อที่ 50.5 ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอย 240 ตารางเมตร4ห้องนอน4ห้องน้ำ1ห้องครัวเลยค่ะ
ใหญ่มาก
1 ห้องนั่งเล่นใหญ่ๆพี่อุ่นชอบห้องครัวที่นี่มากเลยค่ะทำแบบสไตล์เมืองนอกเลยนะคะตู้เย็นนี่
ตู้เย็นคือใหญ่มาก ว้าว
สะใจมากค่ะทุกคนใหญ่มากผู้หญิงทุกคนชอบห้องครัวใหญ่ๆชอบ ตู้เย็นใหญ่ๆนะคะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ดูสิเกรดดีมากทุกคนไม่มีซ้ำที่ไหนแน่นอนค่ะ confirm ห้องน้ำเขาก็ใหญ่มากค่ะทุกคนชอบมากค่ะพี่อุ่นชอบมากนะที่นี่ชอบมากค่ะทุกคน ใครอยากมา in love บ้านพูลวิลล่าแบบพี่อุ่นแบบนี้นัดพี่อุ่นได้เลยค่ะพี่อุ่นจะพาชมนะคะ
เอาสอดแรกก่อนนะ
แถมผ่อนตรงกับเจ้าของได้ด้วยนะคะทุกคน
โอเค
เงื่อนไขก็คือวางจอง 200,000 แล้วก็ดาว2
ค่ะตามมาเลยข้างบน
ล้านปิดจบให้ภายใน3 ปีค่ะดอกเบี้ยแค่ 7% เองค่ะทุกคนค่ะ
มาค่ะไปชมห้องนอน master
ใครไม่มีเงินก้อนก็มาคุยกันได้นะคะผ่อนดาวสบายๆค่ะทุกคน
ใหญ่
เนี่ยค่ะ
ใหญ่มากห้องน้ำ
ผ่อนตรงกับเจ้าของได้เลยค่ะ
พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก
สร้าง ใกล้ แล้วกว่า 50% นะคะสร้างไปแล้วกว่า 50% ค่ะทุกคนเนี่ยพี่อุ่นชอบมากค่ะตู้เสื้อผ้า
ทุกคนตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก ตู้เสื้อผ้า เข้าทางไหน
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอทุกคนค่ะ
สีทองค่ะทุกคน
ใส่ใจทุกรายละเอียดของผู้หญิงว่าชอบแบบไหนค่ะทุกคนห้องนี้กว้างมากค่ะ
ชอบที่นี่ใส่ใจทุกรายละเอียด มีที่ ตู้เก็บแบรนด์เนมด้วยสิ
เนี่ยค่ะที่ใส่ ที่เก็บกระเป๋าแบรนด์เนมให้ด้วยค่ะทุกคนดูสิใส่ใจผู้หญิงขนาดไหน
ชมอีกสองห้องนอน
ตู้เสื้อผ้าแต่ละห้องคือใหญ่มากค่ะทุกคน
ตู้เสื้อผ้าคือใหญ่มาก สุดยอด
เนี่ยค่ะ
สองตู้แล้วหนึ่งสองสาม
สนใจมาเยี่ยมชมนะคะทุกคนมาอยู่ห้วยใหญ่นี่เองนะคะไม่ไกลค่ะ
นะคะดูสิ ว้าว
พัทยาใกล้นิดเดียวค่ะทุกคน รีบจับจองไว้นะคะอีกหน่อยที่ดินพัทยาจะ
ห้องน้ำห้องที่สองค่ะ
จับจองยากนะคะแพงขึ้นทุกวันนัดพี่อุ่นมาได้เลยจ้าขอบคุณนะคะ